ครับสวัสดีครับมื้อนี้แซ่บโทษทีไปสอนพาเบิ่ง ที่พักโรงแรมเป็นห้องเป็นห้องครับ อยู่สุวัฒน์รีสอร์ท จังหวัดสิงห์บุรีครับ ห้องก็ราคาเริ่มต้น 400 บาทนะครับ เตียงเดี่ยวเตียงคู่ต่างกันครับ เป็นห้องเดี่ยวครับ บ้านหลังเดียวครับ ต้องพาขึ้นไปดู ข้างบนไม่รู้ว่า แกใส่กุญแจไว้หรือเปล่า บ้านไม้ครับ เป็นหลังเป็นหลัง ใส่กุญแจครับ ไม่ได้ขอกุญแจป้ามา ครับบรรยากาศ นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ เข้ามาก็มีโรงจอดรถ อย่างดีเลยครับเนี่ยที่จอดรถ เป็นหลังเป็นหลัง อันนี้เป็นสองชั้นครับ เป็นทาวน์สองชั้นผมพาเข้าไปดู เป็นหลังใครหลังมัน ครับบรรยากาศ ก่อนเข้าห้อง สองชั้นนะครับเนี่ย มีที่นั่ง ตอนเย็นทำข้าวสบายครับ สองชั้นเตียงเดี่ยวเตียงคู่อาคารนี้ครับ สุวัฒนารีสอร์ทครับ ป้าแกใจดีครับ ใจดีมากเลยกาแฟฟรีตอนเช้าครับ บริการยังดีเลยครับพี่น้องบริการยังดีเลยป่าเรา ร่มรื่นมากครับ พาเบิ่งในห้องครับ นี่ครับ ที่ห้องพัก แต่ละห้องแต่ละห้อง ยาวถึงนู่นครับ สองยังดีเลยครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับ แล้วพาเข้าไปดูครับห้อง ที่นั่งด้านหน้าด้วย ครับที่นอน ห้องน้ำ บรรยากาศ เตียงคู่ครับสวยครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเบิ่งครับ สุวัฒนารีสอร์ทครับ บรรยากาศโดยรอบ ร่มรื่นสะอาดสะอ้านครับ ที่นั่งครับ ด้านหน้า ชั้นล่างครับร่มรื่นดีให้พี่น้อง พูดอะ ถ้ามันเป็นหลังไป หน้าร้อนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ นี่เป็นห้องครับ ห้องเดี่ยว ที่จอดรถพร้อม มาเลยครับขับมาแถวจังหวัด สิงห์บุรีครับ สุวัฒนารีสอร์ทครับ ร่มรื่นครับกว้างขวาง ชั้นบนก็โอ้ ผ่านไปผ่านมาครับพี่น้อง แวะมาพักเอา หม่องจอดรถก็ดีดี สุวัฒนารีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับ ครับที่จอดรถ แต่ละห้องแต่ละห้อง ยังดีนะครับ ที่จอดรถ ร่มรื่น ต้นไม้ ดูดีครับ ป้าย ถ้าเราจะเข้าในเมืองจะอยู่ซ้ายมือครับ ก่อนข้ามสะพานไปจังหวัด ข้ามสะพาน ก่อนถึงสามแยก ศาลากลางครับ ร่มรื่นครับ เป็นหลังเป็นหลัง เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง หมุน360องศา ร่มรื่นครับบรรยากาศ ร่มรื่นมาก ถ้าอากาศร้อนเนี่ย จะโอเค ผักเก็บผักก็มีครับ กะเพราตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย เยอะแยะเลยครับ ป่าเราเก็บกินได้ ครับ ร่มรื่นครับ สุดยอดครับพี่น้อง สุวัฒนารีสอร์ท สิงห์บุรีนะครับ ซ้ายมือ ก่อนเข้าตัวเมืองนิดนึงนะครับ อยู่ซ้ายมือ เยื้องๆกับโรงแรม สิงห์บุรี มัธยมอะครับ เยื้องๆกัน เป็นหลังเป็นหลังเป็นห้อง ยังดีเลยครับเนี่ย สะอาดสะอ้าน น่าพักทำความสะอาดทุกวัน ครับ ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาสิงห์บุรีก็มาพักได้ครับ ส่งใน ไลน์นี่ก็ได้ เพจสุวัฒนารีสอร์ทขึ้นเลยครับ ก่อนถึงโรงเรียนมัธยมกับ วิทยาลัยเทคนิค สิงห์บุรี สุวัฒนารีสอร์ท เป็นหลังเป็นหลังเป็นห้อง ยังดีนะครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะครับผม สุวัฒนารีสอร์ท360องศาอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศโคตรดีครับผม มื้อนี้ก็ ขอจบ พาพี่น้องเบิ่งโรงแรมส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปจังหวัดอื่นเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับ จังหวัดอื่นนะครับพี่น้อง ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุวัฒนารีสอร์ทจังหวัดสิงห์บุรี ครับผม